สวัสดีครับน้องภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องภูมิสวัสดี
สวัสดีครับน้องภูมิ
มา
ค่ะ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ เอฟ ซี ฝันดีอีกแล้วมาตามต่อเนาะครับน้องภูมิครับอันฝันแนวไหนบักลาฝันแนวไหนอีกครับ
เมื่อคืนผมฝันว่าผมปวดเยี่ยวครับ แล้วก็ไปเยี่ยวอยู่กอไผ่ครับ
ไปเหี่ยวอยู่กอไผ่
ครับ
อืมครับแนวไหนอีกต่อครับบัดนี้
แล้วก็มีผู้เฒ่าออกมาครับใส่ชุดแดง
ผู้เฒ่าใส่ชุดแดงออกมาเลย
ครับ
ครับ
เลามาขอผมกินน้ำแดงครับ
มาขอกินน้ำแดงอืมครับผมจังได๋อีกครับบัดนี้
ผมก็ไปเอาน้ำแดงมาให้เลาครับ
เอาไปไปเอาน้ำแดงมาให้ปู่กินเนาะ
ครับ
ครับผมแนวไหนอีกครับบัดนี้
แล้วเลา แล้วเลาก็หายไปแล้วก็เห็นเลขอยู่กอไผ่ครับ
หายไปเห็นเลขอยู่กอไผ่เลย
ครับ
สีหยังบักล่ะ
สีขาวครับ
สีขาว
เห็นแบบชัดแรงเลยครับ
ชัดแฮงเลย
ครับ
อืมครับสามตัวหรือสองตัว
สามตัวครับ
สามตัว
เลขสองหกแปดครับ
สองหกแปด
ครับ
ครับผมสองหกแปดเด้อครับกับน้องภูมิเนาะผัดฝันมือมือขึ้นก่อนนี่ฝันเห็นผู้เฒ่าเดินออกจากศาลครับฝันเห็นผู้เฒ่าเดินออกจากศาลพระภูมิร่างมามาขอกินข้าวกินน้ำเนาะ
ครับ
ครับผมอันนั้นเป็นคลิปแรกครับเพิ่นอันเพิ่นให้เลขตัวใดครับที่เดินออกมาจากศาลล่างนี่
เจ็ดสามห้าสี่แปดครับ
เจ็ดสามห้ากับสี่แปดอืมครับ
ครับ
เอฟ ซี อันนี้มาตามต่อครับเนาะมาตามคนฝันแม่นคนมีเส้นครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กับน้อง
ภูมิ
ภูมิ
ครับผมเอาไปสิถามหยังเบาแต้มพารวยทองมีสามดาว
ฝันว่าไปเหี่ยวเนาะบักหลาเนาะ
ครับ
สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หั้นแหล้ว
ครับ
มาให้โชคให้ลาภเนาะบักหลาเนาะ
ครับ
อืมครับครับผมเอาแนวไหนอีกบาทนี่มีความเคลื่อนไหวต่างๆจังไดอีก
แล้วผมก็เข้าไปนอนแล้วก็ แล้วก็ออกมาครับ
อืม
แล้วก็เห็นเลา
เพิ่นบอกเลขบ่ล่ะปู่ปู่ปู่น่ะเพิ่นบอกบ่
บ่ครับ
เพิ่นบอกตัวไหนครับ
สองหกแปดครับ
สองหกแปด
รอบแรกผมเห็นอยู่กอไผ่ แล้วตอนนี้เลาก็มาบอก
รอบแรกเห็นอยู่กอไผ่
ครับ
รอบสองเพิ่นก็มาบอกอีก
ครับ
สองตัวเพิ่นบอกบ่
บ่ครับ
บ่บอกอืมเอาก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็ลองเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางกับน้องภูมิครับ เอฟ ซี คันถามักเลขสองหกแปดก็ลองจัด หรือว่าเป็นเลขชุดเก่าแล้วก็ผู้เฒ่าเดินออกจากศาลเนาะเจ็ดสามห้ากับสี่แปดเนาะ
ครับ
ครับผมอ้าวขอบคุณครับน้องภูมิครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ น้องภูมิขอบคุณ
เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลข
ขอบคุณครับน้องภูมิขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขของน้องภูมิไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับตัวเลขของน้องภูมิครับ เอฟ ซี เนาะเป็นปูเจ้าที่เจ้าทางครับเดินออกจากโพ่นปวกครับ เอฟ ซี บอกเลขครับเพิ่นเขียนเลขให้ครับใส่ในกอไผ่ครับ เอฟ ซี สองหกแปด สองหกแปดครับแล้วก็เลขชุดเก่าครับน้องภูมินี่เห็นผู้เฒ่าเดินออกมาจากศาลครับมาขอกินข้าวเนาะบอกเลขน้องภูมิอีกครับเจ็ดสามห้า เจ็ดสามห้าครับสองตัวนี่เป็นสี่แปดเนาะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่กับเด็กมีเส้นพารวยครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ